ใส่ปลากับตัวปลาตั้งสาย ได้ในนาก็ได้วะ
โอ้ย มันกัดแล้วก็พาวิ่งนะครับผมก็เลยวิทย์สวนเลยครับ เป็นกบยางแก้คันนะครับ พอมันกัดเสร็จเนี่ยมันพาสายวิ่งเลยผมส่งสายไม่ทันนะครับ ก็คือส่งสายไปไม่ทันเนี่ย ก็ตัดสินใจนะครับ วิทย์สวนเลยครับถ้าเราไม่วิทย์สวนเนี่ยบางทีพอมันดึงไปเนี่ยเราส่งสายไม่ทันนะครับปลามันก็จะมีโอกาสคายเหยื่อได้นะครับ ถ้าเราวิทย์ไปก็มีโอกาสติดนะครับติดอยู่ขอบปากประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว นี่ครับเป็นกบยาง อย่างแรงครับอย่างแรงต้องระวังนะครับเดี๋ยวดิ้นตะเบ็ดดีดใส่ตา นี่ครับ ไซส์สวยเลยครับตัวนี้ ถ้าสมมุติว่าปลามันกัดเนี่ยแล้วมันพาสายวิ่งเนี่ยเราไม่สามารถที่จะส่งสายได้ทันนะครับ ถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็จะตัดสินใจวิทย์สวนเลยครับเพราะว่าถ้าเราส่งไม่ทันเนี่ยเราปล่อยให้ปลามันวิ่งไปเนี่ยปลามัน เกิดอาการสายมันตึงแต่เรายังไม่ได้วิทย์เนี่ย ปลามันก็จะระแวงแล้วก็คายเหยื่อออกได้นะครับมีโอกาสนะครับผมแต่ก็ไม่แน่เสมอไปนะครับ นะครับ หมายตรงนี้เป็นน้ำแห้งนะครับ อย่างที่บอกนะครับ หมายน้ำแห้งๆน้ำน้อยๆนะครับใช้เหยื่อเบาๆลาก ที่รอบแรกๆเนี่ยเราลากมาช้าๆก่อนนะครับลากมาปกติเบาๆก่อนถ้ามันไม่กัดหรืออะไรเราค่อย ดัดแปลงพลิกแพลงอีกทีนึงนะครับก็คือลากหยุดลากเร็วหรือจะเอาเหยื่อเสียงดังๆมาลองเล่นดูก็ได้ครับ เนี่ยครับกบยางแก้คันครับผม สุดยอดมากครับ